บวชเสร็จแล้วต้องเบียด
เบียด
มีคุยบ้างยังคะ
มีเห็นมีคนแซวๆมาค่ะ พวกเพื่อนๆแซวค่ะ แต่ว่า เป็นยังไม่ได้คุยกันแบบ เอาเป็นว่าเพื่อนแซวแล้วก็คนถามเฉยๆอะค่ะ แล้วเขาก็หัวเราะกี้ก็หัวเราะคือเรายังไม่ได้คุยถึงขั้นนี้กันค่ะ
ตัวพี่นิโคพร้อมหรือยังคะที่จะแบบเบียดอีกรอบ
ยังตอบไม่ได้อะค่ะ ก็ต้องศึกษากันไปค่ะก่อนนะคะค่ะ
ตอนนี้ เท่าไหร่กี่เดือนกี่เดือนกี่เดือนแล้วกี่เดือน
เฮ้ย <laughs> ยังเอาเป็นว่ายังต้องศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนนะคะเร็วไป
คุณพ่อคุณแม่เราว่า ความรักตอนนี้ถือว่า happy นะคะ
ดีค่ะ happy โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
งานก็ช่วงนี้ก็ดูเหมือนงานกลับมาเยอะแล้ว
ตอนนี้ถ่ายละครมีอยู่3เรื่องค่ะ ก็เดี๋ยวก็ได้ดูกัน เพราะว่าใกล้จะปิดกล้องทั้ง3เรื่องเลย แล้วก็
ร้ายไหมคะหรือว่า
คะ
ร้ายหาเรื่องไหมคะ
ไม่ร้ายค่ะ เล่นดี <laughs> เล่นดีเล่นแบบเป็นมีเล่นางฟ้าแล้วก็เรือนลิษยา
อ่า
แล้วก็บ่วงมารค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็เดี๋ยว2อาทิตย์ซิงเกิลจะออกแล้วอัดแล้วถ่ายปกแล้ว
อืม อืม
ได้ฟังสักทีหายจากวงการเพลงในเรื่องของ
อืม
เพลงอะค่ะ5ปีแล้วอะตอนนี้อยู่กับสหภาพดนตรีค่ะ
อืม
ก็คือค่ายเดียวกับอัศนีพี่ป้อม
อืม อืมแนวไปโตกว่าเดิม
อะไรอย่างเงี้ย ต้องรอดูค่ะว่าเป็นยังไงเป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่า คิดว่าหวังว่าชอบกันนะคะ เพราะว่าตั้งใจมากค่ะ แล้วก็สนุก
ค่ะก็อย่างที่พี่นิโคเขาบอกค่ะว่าเรื่องแต่งงานเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะรวมไปถึงความพร้อมนั้นเนี่ยยังตอบไม่ได้ตอนนี้เนี่ยยังต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนนั่นเองค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ถ่ายละครถึง3เรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเล่นางฟ้าเรือนริษยาบ่วงมารแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะกำลังจะมีซิงเกิลเพลงปล่อยออกมาแล้วที่เรียกได้ว่าอยู่กับค่ายสหภาพดนตรีด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงของพี่นิโคเทริโอนะที่เป็น Lucky in Game and Lucky in Love จริงๆค่ะและลูกชายก็เพิ่งจะจบละครไปด้วยนะสำหรับทิกเกอร์ของเราค่ะข้ามมาอีกหนึ่งงานดีดีกว่าค่ะสำหรับภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนังสือแนวคิดค่ะที่สอนแล้วก็สร้างให้สำหรับคนที่อยากจะรวยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ก็สามารถคิดเป็นแล้วก็รวยเป็นได้ด้วยนะคะกับการเปิดตัวหนังสือที่ใช้ชื่อว่านะคะ
ค่ะ
ตามหาเพื่อนเก่าเอามาเป็นเศรษฐีค่ะ โดยนักเขียนชื่อดังคุณสมคิดละวางกูลค่ะแล้วเขาบอกว่านะคะเขาบอกว่าเป็นคอนเซปต์ของหนังสือที่รวบรวมเอานะคะ แนวความคิดแล้วก็โมเดลการสร้างชีวิตของเศรษฐี100 ล้านทั้งหมดเนี่ย5คนค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นนะเด็กวัดเด็กขายไอติมเด็กขายซาลาเปาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะคือมีที่มาจากเด็กคือจากคนที่ไม่มีอะไรเลย
อืม ค่ะ
และมีแนวคิดอย่างไร
อืม
เอาแนวคิดเหล่านั้นมารวบรวมเขียนเป็นเคล็ดลับให้ในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญทางงานนี้ค่ะก็ได้นักแสดงหนุ่มรูปหล่อค่ะนะคะสำหรับน้องเป๊กรัฐภูมิไข่นาค่ะ
ค่ะ
มาร่วมพูดคุยแล้วก็ร่วมงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะเจอตัวน้องเป๊กทั้งทีนะคะก็เลยต้องขอถามนิดนึงค่ะอัปเดตหน่อยนะคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้น้องเป๊กของเรานะคะมีละครนะคะหรือผลงานอะไรให้เราติดตามกันบ้างคะแล้วก็เรื่องการถ่ายเซ็กซี่ หลังจากล่าสุดเนี่ยถ่าย Image ไปแล้วเนี่ย
อืม
รู้สึกว่ามันจะโดนใจหลายต่อหลายคนมากค่ะก็เลยถามว่าจะมีเซ็กซี่มากกว่านี้ให้ได้เห็นไหมแล้วถามนิดนึงค่ะว่าที่น้องบอกว่าออกมาปฏิเสธว่าจะไม่รับเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปเป็นขวัญใจเก้งกวางชะนีหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
แล้วหัวใจน้องตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเป็กเขาตอบค่ะ
ค่ะ
มีผลงานอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะครับผมก็จะมีแม้เลือกเกิดได้ครับผมช่อง8นะฮะเล่นเป็นพระเอกครับเล่นกับพี่ฟิล์มรัฐภูมิ
ค่ะ เออ เออเป็นไงบ้างครับเป็นพระเอกคู่กับพี่ฟิล์มรัฐภูมิ
ครับผม ครับผมก็เป็นเรื่องแรกฮะผมที่รับบทพระเอกในละครนะฮะถ้าหนังเคยแล้ว
อืม อ่า
ครับผมก็สนุกดีครับผมแล้วก็ทำงานกับพี่ฟิล์มนี่
อืม
สนุกมากอ่ะไม่รู้ผมพูดไม่ถูกว่าคือเขาเป็นเหมือนพี่น้องมากกว่าฮะครับผม
ค่ะ ค่ะการทำงานเรียกว่าลื่นไหลดี
ใช่ครับผม
อือฮึแล้วทางละครทางช่องสามนะครับ
อ๋อช่องสามนี่จะมีกุหลาบซ่อนกลิ่นครับผมที่จะ
อืมอืม
on air ภายในปีนี้ฮะน่าจะต่อจากคู่ปรับสลับร่างฮะ
ค่ะ ในกุหลาบซ่อนกลิ่นเรารับบทเป็นใครอะไรไง
เป็นคู่สามครับผมเป็น
อืม
ผู้จัดการร้านอาหารครับผมใช่มีมารีเบอร์เนอร์แล้วก็มีพี่เฟิร์สเอกพงศ์ครับผมที่เล่นด้วยแล้วก็มีเซรีน่าเพียสครับผม
อืม อืมบทที่ได้รับนี่เป็นไงร้ายหรือยังไง
ไม่ร้ายครับผมเป็น คนดีครับเป็นคนดีฮะไม่เหมือนลูกหนี้ที่รักลูกหนี้ที่รักจะเป็นคนร้ายฮะที่ผ่านมา
อืมเป็นไงบ้าง
ลูกไม้ของพ่อก็โอเคฮะเพื่อนหรือว่าทางเพื่อนๆต่างๆก็ให้การตอบรับดีมากเพราะบอกว่า เห็นตัวเป๊กจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวร้ายแต่
อืม
พอไปดูในทีวีแล้วแบบเฮ้ย
มันร้ายมาก
เอ้ยมันร้ายมากจังวะมันใช่เหรออะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจฮะที่ทุกคนอินกับบทนี้ครับผม
โอเค
อ่ะถามถึงเรื่องของเซ็กซี่บ้างดีกว่า
อ๋อเซ็กซี่ <laughs> ครับ
ถ่ายแบบจะมีไหมช่วงนี้
เออแต่
summer ด้วย
ที่จริงก็มีติดต่อมาครับผมแต่ก็ต้องให้ทางช่องเขาสกรีนก่อนนะฮะว่าจะมีถ่ายขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่คงไม่ได้เซ็กซี่มาก
อือฮึ
นะฮะเพราะเคยถ่ายของอิเมจมาแล้ว
อืมอืมอืม
อืมแบบนี้ทางช่องเขาห้ามไว้หรือเปล่าคะเพราะว่าต้องเห็น
ก็ห้ามไว้ฮะห้ามไว้อย่าโชว์มากอย่าเพิ่งโชว์มากนะเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยฮะ
โชว์คำว่าโชว์มากนี่คือเรามี
เออ
limit แค่ไหนคะ
อ๋อมี limit ก็คือโชว์ body ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เสื้ออะไรอย่างนี้
ใช่อะไรเงี้ยครับผมใส่กางเกงยีนแต่
อ่า อ่าอ่า
กางเกงว่ายน้ำคงยังฮะ
แนวสปอร์ตอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นว่ายน้ำตัวเดียวไม่
อะไรอย่างนั้นครับ ไม่ครับยังฮะยัง
แต่ก็ยอมรับว่ามีคนติดต่อมา
มีครับผมมีหลายฉบับอยู่ที่ต่อมาอะไรเงี้ยแต่เขาไม่บอกดีกว่า
อืม อืมเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็เลยเบรกเอาไว้ก่อนเพื่อลุยเรื่องงานละคร
ใช่ครับผม ใช่ฮะขอให้งานละครออกมาสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะ
นึกว่ากลัวว่าเราจะตอกย้ำว่าเราจะเป็นขวัญใจเก้งกวางอีกอะไรอย่าง
อืม
อ๋อ <laughs> เออใช่ครับผมก็ดีฮะมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดครับ
เงี้ยเออเราขวัญใจอยู่นะ อืม อืมอืม เรื่องหัวใจบ้าง
เออ
อ่าเรื่องหัวใจ <laughs> เออโอเคโอเค
เออมาปิดท้ายกันเรื่องหัวใจบ้างถามเยอะแล้วอ่ะเป็นไงบ้างตอนนี้หัวใจเรา
เออก็ ไม่มีแฟนครับผมแค่คุยคุยกันอะไรเงี้ยคุยคุยกันเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยฮะ
เพราะอะไรเพราะอะไร ที่ไม่มีเพราะเราปิดตัวเองหรือว่าเรายังไม่เจอคนที่ใช่หรือยังไง
เออก็เป็นเพื่อนกันนะครับผมยังไม่ขอมีแฟนดีกว่าขอโฟกัสเรื่องงานดีกว่าฮะ
ผู้ใหญ่สั่งห้ามหรือเปล่าคะ
อืม
ไม่นะครับผู้ใหญ่ไม่ได้สั่งห้ามฮะแต่ทีนี้คือ
กลัวเรตติ้งตก
เราอยาก <laughs> เราอยากจะโฟกัสเรื่องงานก่อนอะไรเงี้ยฮะเรื่องหัวใจเดี๋ยวมันตามมาเอง
ไม่ได้กลัวเรตติ้งตกอะไรนะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ได้แอบคบหรืออะไรอย่างนี้นะ
เออ
อ๋อไม่ไม่ฮะ
ไม่มีคนอื่นเขานะ
<laughs> ไม่ครับผมไม่มีฮะไม่มีฮะ
เออเออมั่นใจว่าตัวเองโสดสนิท
ครับผม ครับผม
มีวางไหมคะว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงสเปคของเราอะไร
อยากได้แบบไหนอะฮะผมคิดว่าที่จริงก็เคยวางไว้ว่าต้องเป็นหมวยขาวสูงอะไรเงี้ย แต่ทีนี้คิดว่าคนเราบางครั้งมันเลือกไม่ได้บ้างฮะ
อืม
พอมันจะมีเข้ามามันก็จะเข้ามาเอง
เออ
บางครั้งอาจจะเป็นฝรั่งก็ได้
เออใครจะไปรู้เออ
ไม่แน่อาจจะไม่รู้นะฮะแต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจกันหรือเปล่า
แต่ไม่เป็นเพศที่สามแน่
ก็อย่างที่น้องเป๊กเธอบอกนะคะว่าตอนนี้เธอกำลังจะมีละครกับทางช่อง
ค่ะ
8 Infinity นั่นเองค่ะกับละครแม้เลือดเกิดได้ค่ะเรื่องนี้เล่นเป็นพระเอกคู่กับหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิเหมือนกันชื่อเดียวกันเลยนะดังเหมือนกันด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะว่านี่เป็นพระเอกเรื่องแรกของเขาเลยทีเดียวนะที่รับบทนะคะส่วนละครของทางช่อง
อื ม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ๋อ
3 ก็มีเหมือนกันค่ะใกล้จะ on air แล้วเหมือนกันในปีนี้สำหรับกุหลาบซ่อนกลิ่นนั่นเองค่ะก็รับบทเป็นเจ้าของร้านอาหารอะไรประมาณแบบนี้นั่นเองค่ะเล่นคู่กับมารีบินเนอร์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญเขาบอกว่าการเซ็นสัญญาทางช่อง 3 ตอนนี้น้องเนี่ยเซ็นไปทั้งหมด 5ปีด้วยนะคะก็มีละครต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนั่นเองค่ะส่วนเรื่องของการถ่ายเซ็กซี่น้องยอมรับค่ะตั้งแต่
โอ้โห ใช่แล้วค่ะ
Image ออกไปก็มีนิตยสารหลายเล่มเนี่ยติดต่อเข้ามาเยอะมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคำชมนะคะที่ตอนนี้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะสำหรับเก้งกวางเนี่ยนะคะน้องบอกว่ายินดีมากเลยครับนะคะก็ดีใจที่มีคนรักเราดีกว่ามีคนเกลียดนั่นเองค่ะส่วนเรื่องของหัวใจน้องบอกว่ายอมรับจริงค่ะว่าตอนนี้ผมโสดสนิทเลย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ไม่มีแฟนแต่ว่ามีคนคุยด้วยเท่านั้นเองนะคะแต่ก็ยังย้ำเหมือนเดิมครับว่าสเปคเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยวางเอาไว้เหมือนกันว่าอยากได้สูงๆขาวๆมวยๆแต่ตอนนี้ไม่เอาละ
ค่ะ ค่ะ
ขอแค่เข้าใจแล้วคุยกันรู้เรื่องพอื
อ ม
พี่ก็ว่างอยู่นะเป๊ก
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายค่ะกับภาพข่าวจากเว็บไซต์สยามดาราค่ะกับข่าวของหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลล่าทาหรือว่าหนุ่มตุ้ย
ค่ะ
AF3 นั่นเองค่ะที่เขาก็บอกเลยค่ะว่าหึงตุ้ยหลอกกินตับ2แฟนคลับแม่ลูกค่ะเขาบอกว่าจู่ๆเนี่ยก็โดนข่าวเมาส์แรงพุ่งเข้าใส่แบบเต็มๆสำหรับหนุ่มเจ้าเสน่ห์อย่างหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลค่ะที่เขาบอกว่าไปหลอกกินตับแฟนคลับแม่ลูกรายหนึ่งแถมหลังๆเนี่ยก็ยังมีพฤติกรรมชอบกลางใส่แฟนคลับถึงขนาดเคยมีปัญหากันแล้วด้วยค่ะแต่หนุ่มตุ้ยเขาก็เคลียร์เลยค่ะว่าข่าวมันออกไปเนี่ยคนที่เสียหายเนี่ยคือคนที่โดนพูดถึงผมเนี่ยไม่ได้เสียหายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วค่ะแล้วก็แฟนคลับคนอื่นเนี่ยก็รู้ว่าหนุ่มตุ้ยของเราเนี่ยนะคะครองตัวเป็นโสดมากว่า31ปีแล้วแล้วก็แบบไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องไปเอาแฟนคลับแล้วก็เอาแม่แฟนคลับมาเป็นแฟนอะไรอย่างงี้เขาไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ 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 โอ้ มา คือพูดง่ายๆคือต้องย้อนไปนิดนึงค่ะว่าศิลปินทุกคนเนี่ยนะคะจะมีแฟนคลับว่ามีหลายกลุ่มมากในแฟนคลับเนี่ยจะมีวัยเดียวกันต่างวัยกันสูงวัยกันอะไรอย่างนี้บางคนก็มาแบบเป็นแพ็กเกจเป็นเพื่อนกลุ่มนึงบางคนก็มาแบบเป็นคู่แม่ลูกเป็นเพื่อนชักชวนกันมาหนุ่มตุ้ยก็เลยเคยโดนกรณีนี้คือตุ้ยเนี่ยเคยโดนมาแล้วครั้งหนึ่งว่า
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
แอบกินตับแฟนคลับตัวเองรุ่นน้อง
อืม
ตุ้ยเคยออกมาเคลียร์แล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้โดนอีกว่าเป็นคู่แม่ลูก
ใช่แล้ว
ตุ้ยก็เลยต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะถ้าผมจะหากินแบบนี้ผมคงทำไปนานแล้ว
ถูกต้อง
คงไม่ต้องรอให้ข่าวมันปูนมาหรอกกินง่ายๆกินเงียบๆดีกว่าไหม
ใช่แล้วค่ะ
กินเงียบๆแต่กินนานๆเลยประมาณแบบนี้ นะก็เคลียร์กันไปค่ะสำหรับหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลของเรานะคะไม่มีแน่นอนจากก็สำหรับแฟนคลับทุกคนของน้องตุ้ยเนี่ยค่ะมาตรฐานเดียวกันหมดคือ รักเท่ากันหมดแต่ไม่มีกินตับตับแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะสำหรับหนังสือเว็บไซต์ของสยามดารานะที่เอื้อเฟื้อข่าวนะของน้องตุ้ยที่เราได้มาอัปเดตในวันนี้ค่ะก่อนจากกันไปเช่นเคยนะต้องขอขอบคุณนะสำหรับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
B1 และก็ซิลวี่ค่ะที่อยู่คู่กับเรามาโดยตลอดค่ะหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะก่อนจะจากกันค่ะฝากที่อยู่ตามไปรษณียบัตรด้านล่างค่ะให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเราในรายการได้ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ที่
ค่ะ
www.intv.co.th ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ